ยไว้เสยไว้ก็ดีเอง
ตามสบายเลยนะจ๊ะยายดวง คิดซะว่าเป็นบ้านตัวเอง
<laughs> ดิฉันจะขอรบกวนนอนที่บ้านคุณก่อนนะจ๊ะคันแอนนี่เซ็นสัญญาเสร็จแล้วเราก็สิเมื่ออุบลกันจ้ะ
จ้า เดี๋ยวฉันขอตัวไปเตรียมห้องให้ก่อนนะ
จ้าจ้าจ้าตามสบายเลยจ้ะตามสบาย
คุณสัตยาคะ
อ๋อเรื่องแรกเนี่ย
แอนนี่จะได้เข้าห้องอัดเมื่อไหร่เหรอคะ
ผมมีเพลงหนึ่งที่เหมาะกับคุณ พรุ่งนี้พอเซ็นสัญญาแล้วเนี่ย ผมจะร้องให้คุณร้องเพลงในห้องอัดนะครับ
ทำเพลงเนี่ยมันต้องใช้เวลา แล้วถ้า เราต้องอยู่กรุงเทพนานๆเนี่ยทำยังไงดีอะจ๊ะแม่
โอ้ not to worry เดี๋ยว Dad อะจะซื้อบ้านที่กรุงเทพให้แอนนี่เอง
บักกุ๊กไก่ บ้านในกรุงเทพมันไม่มันถูกๆเด้อมันแพงนะมึง
ผมอะมีเงินเป็นล้าน
กูรู้แล้วว่ามึงรวยพอเงินล้านพอเศรษฐีเงินล้าน
ผมมันไม่ได้มีเงินเพียงแค่สิบล้านนะแต่หัวก็ใกล้จะล้านแล้ว
เก่งนะมึงเดี๋ยวนี้ตั้งคณะเลยไหม
เอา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 
อีหลีอีหลีนวดแรงๆ
แอนนี่นอนห้องนานะ
โอเค
คุณกลับมาเหนื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวพรีมไปชงน้ำหวานให้นะคะ จะได้อารมณ์ดีขึ้น
ผมไม่อยากเห็นหน้าสัตยา แต่ดันต้องกลับขึ้นเครื่องไฟเดียวกันเนี่ยนะ
นางแอนนี่ก็กลับมาด้วย พรีมว่าที่มันกลับมาเนี่ย มันคงมาเซ็นสัญญากับค่ายคิตตี้คีแน่ๆเลยค่ะ
ค่ายห่วยอย่างเงี้ยมันดีกว่าซาต้าเรคคอร์ดตรงไหนอะหึ
ที่แอนนี่เลือกพี่ยะ พรีมคิดว่าเป็นเพราะเหตุผลส่วนตัวค่ะ
ทำไม คุณไม่รู้อะไรมา
นางแอนนี่มันรักพี่ยะค่ะ
สัญญาที่จะให้คุณเซ็นร่างเสร็จแล้วนะครับ
จริงเหรอคะ แอนนี่จะได้เป็นนักร้องค่ายคิตตี้คีแล้ว
คุณแอนนี่ครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ค่ะ
คือ ที่คุณ เลือกคิตตี้คีแทนที่จะเลือกซอลต้าเรคคอร์ดค่ายเพลงที่ใหญ่กว่า คุณ เอาความรู้สึกส่วนตัวมาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าครับ
เอ่อ คุณหมายความว่า แอนนี่เลือกคิตตี้คีเพราะว่ารักคุณหรือเปล่านั่นเหรอคะ ไม่ไม่ไม่เลยค่ะแอนนี่เชื่อมั่นในตัวคุณแล้วก็ คิดว่าคุณคงจะทำให้แอนนี่ปังปุริเย่
งั้นผมก็จะทำให้คุณแอนนี่ ปังปุริเย่ครับ
ค่ะ
Good night ครับ
Good night ค่ะ มันก็อาจจะเกี่ยวนิดหน่อย
บัคกะบูอินเตอร์